เพราะว่านะจ๊ะ
ขออนุญาตไลฟ์สดเตานะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจากอยุธยาจ้า
เขาถ่ายเขาถ่าย ไอ้นั่นดิ
เออโอ้
มา มานี่มานี่
I have a fish ดุกนะ
ยังไม่ได้จ่าย
อันนี้ขาย
คะ
ให้เขาให้เขา
ทุกร้านเลยขาย
เดี๋ยว
ซื้อให้
ทุกร้าน ฟิตดุกดิกนะคะเอาตายแล้วเปิดยังไงวะ
fish ดุกค่ะ fish ดุกเด็ดนะคะ เปิดเลยค่ะดึงค่ะมันดูดค่ะ
เอาอย่างนี้ถ้ารีบกันขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยววนกลับมาก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
อ่าไม่รีบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เอานี่ขาหนูขาหนู
นี่นะคะ
อ๋อ
โอ้โหโอ้โห
ปลาดุกทอดกรอบๆเลยจ้า
นี่เปิดปลาดุกของแม่ค้าให้เลยนะจ๊ะเนี่ย
อ๋อ
จ้า ขาหมูนะจ้าขาหมู
ขาหนูขาหนู
อ๋อ
ขาหมูมาจากเยาวราชเลยจ้า
ขาหมู
นี่ปลาดุกก็มี โอ้โหดูฝาหม้อกับหน้าคนได้เลย
อืม ขนมมันก็มีนะจ้าขนมมัน
เอามันไหมคะ เอามัน
อ๋อ
เอามันไหมจ้า
ไหม
มันอยู่จ้า หมกซิวก็มีนะจ้า หมกซิวจ้าเพิ่งไปซ้อนมาจากฟิตจ้า
จ้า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  หมกมานะคะ
ครับ
อ่ะทุกคนรีบมานะคะนี่นะคะ
ไส้กรอกก็มีค่ะ
นี่
ไส้กรอกก็มีนะจ๊ะ
ไส้กรอก
นี่เยอะแยะ
อันนี้ไส้กรอก
มีทุกอย่างค่ะ
เออ
คุณลูกค้ามีขายทุกอย่างค่ะ ที่หน้าร้านค่ะ
ค่ะ พกกระสากก็ขายนะคะ คนก็ขาย อ่าทางนี้ก็มี อ่าหนูตั้งไว้ ทางนี้ก็มี
เวลาลูกค้า เวลาลูกค้ามาถามเอ้าในบอกมีทุกอย่างก็มีที่หน้าร้านนี่คะ
อ๋อ อ๋อ นี่ส้มตำ
สรุปคุณลูกค้าจะเอาอะไรคะ
แซ่บแซ่บคุณแม่ค้า
เอามันเอามัน
เอามันเลยคะ
เนี่ยมันเห็นไหมเนี่ย
พี่เอาหนูไหม เอามา
พี่เอาหนูไหม
พี่เอาหนูหนูไหม
ใส่รวมกันก็เลยเป็นประตูปีใหม่เลยนะตอนนี้
เอาหนูหนูไหม เออใครใครใครมาก็เอาหีหนูทั้งนั้นแหละ
หินนูนแต่ว่าไอ้หีหนู
คัน คันคอยมีเงินใครบอกเสริม
อ๋อ
ไปสีเสริมหี
โอ๊ย นี่
เขาว่านม
ลอดช่อง
ช่องค่ะ
คอยบ่มี
ลอดช่อง ลอดช่อง
กับตะโก้
แหนมมันเอาแหนมใครอะ
แม่ค้าสวยจังเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
ตลาดนัดค่ะสตรอเบอรี่ Tønsberg ค่ะ มีของเยอะแยะเลยค่ะ
ไทยไทย
ของกินของใช้ค่ะ
ไงบ้างคะวันเนี้ย
ตลาดมาซื้ออาหารได้มีดได้มีดอันนั้นหั่นกะกะหล่ำโอ้มียานวดสเปรย์นวดมีวิกค่ะ
โอ้ เหมือนบ้านเราเลยอะเนาะเหมือนตลาดบ้านเราเลยอะ
เหมือนบ้านเราเลย มีสมีลูกประคบด้วยค่ะ
นี่ มีลูกประคบด้วย อันนี้ไส้อั่ว
ไส้อั่วอร่อยอร่อย
แม่ค้าไปขายของวันวันที่ยี่สิบเก้าน่ะ
เออ
มันหนาวมากแล้วไม่ฟื้นได้มาแค่นี้
โอ้
ทำของไม่
นี่มาจากไหนคะเนี่ย?
พี่มาจากไอ้แฟดิสตา
ดีอะเนาะ มีตลาดอย่างเงี้ย
ทุกที่ทุกนัด ชิมสิเพิ่งมายังไม่ได้ชิมไส้กรอกพี่แน่เลย
ค่ะ
อ้าว นี่ได้แล้วลอดช่อง
ของหวาน
อ๋อ ไหนพาไปดูร้านหน่อยสิ
นั่นนั่น
พาไปดูร้านหน่อย แต่นะคะ
จ้าไส้กรอกอีสาน
อ๋ออันนี้แม่ค้าให้ชิมนะคะขอบคุณนะคะ
ให้ชิมจ้าให้ชิมจ้า
อืม
ไส้กรอกอีสานนี่อร่อยนะเคยซื้อไปแล้ว
ไส้กรอกอีสาน เคยซื้ออยู่ใช่ไหม
อืม
อร่อย
อร่อย
อืม
ต้องชิมต้องชิม
เดี๋ยวค่อยมาซื้อ
จ้ะเดี๋ยว
ตอนนี้
อืม
อบเดี๋ยวเดี๋ยวชิมเดี๋ยวให้ชิมนะ
มันยัง
เดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวมาซื้อ
เดี๋ยวถ้าซื้อก็ต้องซื้อที่เขาย่างเสร็จแล้วเราไปอบเองไม่น่าเกลียด
จ้า ไม้ห้าสิบ
อ๋อ นี่เขาย่างตะ
มีตะหลิวค่ะ
โอ๊ย มีตะหลิวด้วย
อุ้ยมีมีดแบบไทยๆด้วยนะคะเนี่ย
โอ้ยไอเพน
นี่
ที่กรวดน้ำเออสวยด้วย
เฮ้ยอ้าว มีด
เหมือนที่ถางอันนั้นอะที่ถางข้างๆของซี่อะ
อือฮึ
ถุงร้อนนะคะ
อืม
โอ้โฮ เนี่ยมีทุกอย่างเลยอะ เฮ้ย นั่นอะไร พานอะไรอะ
ฮะที่หยอดน้ำค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ้าว เหรอ
พี่บอกแค่นี้แล้วอย่าพามันมาถ้าพามันมาพี่จะไม่ได้
อ๋อที่กรวดน้ำ
ที่กรวดน้
ขายของ
อืม
ไม่ได้พี่จะ แต่แต่พี่นาบอกว่าถ้าพี่อ้อนมาพี่นา
โอ๊ย อันนี้ใส่ข้าวพระ
ำใส่ข้าวถวายพระ
ไปด้วยกันมางานหนึ่งมันนั่ง
โอ๊ย ดี
นี่
ค่ะเออยาอม
โอ๊ย ยาอมใช่ไหม?
ตะ ยาอมตาตะขาบ
อืม
หนูไอมากๆ หนูเอาตัวนี้
อ๋อ เอาอยู่เลยใช่ไหม อันนี้เป็นสารส้มทาจั๊กแร้
อืมเอาไปทั้งสองกันให้อีนัทมันเป็นอันนั้นนะมัน
เออ
ใช่มันดับกลิ่นด้วย
ไม่
ใช่
เออ
สารส้มเนี่ยมันคล้ายๆดับ
ใช่
ใช่ๆ
กลิ่น
ใช้ได้นานนะพี่อันนึงเนี่ย
อุ๊ย นาน น
สินค้าค่ะนานๆใช้ทีจะใช้ได้นานนะคะ
จะไม่ทุกร้านนี่แหละ มันไม่ได้มาที่นี่บ่อยๆไงนานๆทีบางทีเพราะจะมันสมมันหน้าหนาวแล้วไง
อ๋อ ร้านเนี้ยเหรอ เหรอ เออ อืม
หมอเดี๋ยวหมอจับ หายไปไหนก่อนพี่นา
พอได้ทำงานได้
แต่ละคนเนาะอันไหนคะนี่ขนมใส่ไส้ค่ะ อันนี้แซนด์วิชใส่ไส้อร่อยมาก
อุ๊ย
อันนี้สูตรนี้เข้าสถานทูตนะ
อันนี้ชุดหนึ่งอะค่ะ
ชุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้แยกไว้ให้เนาะ
ค่ะ ก็มีน้ำต่าง ๆ ชาเขียว ชาดำเย็น ชาไทย
ขนมเบื้องค่ะแม่คะขนมเบื้อง
เหรอคะ ไม่
ลืมชื่อด้วย Tønsberg นะคะ ตอนนี้มา Tønsberg
มันเอามา
นี่ค่ะเราสิบห้านะคะ ขอบคุณค่ะนี่สองอย่างเนาะทั้งหมดเจ็ดสิบแปดค่ะ
ค่ะ
ซื้ออะไรคะเพน
ที่รักกันหนึ่งนะ
ซื้อ
จ่ายบัตรพี่บุ๊กก่อนค่ะ
ซื้อขนมเบื้องขนม
อานี่ขนมใส่ไส้
หอก ขนมอะไรคะนี่ ขนมใส่ไส้กินอร่อยอร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ แม่ค้าก็แซ่บนะจ้า
นะ แม่ค้าก็แซ่บ
อร่อยนะคะเจ้าประจำค่
ได้เว้ยมีมากบ่หลายเด้อ
โอ้ อันนี้เจ้าประจำนะ
ะ
อร่อยมากใช่ไหม?
ซาลาเปาด้วยนะคะ
อ้าว
อร่อยนะคะเคยกินสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่สุกแล้วใช่ไหม?
เคยกินอร่อยนะคะ ขนมเบื้อง ขนมเบื้องนะคะอร่อยนะคะ
โอ๊ยนี่ขนมเบื้องเนี่ย อืมร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
มีลอดช่อง มีเกี๊ยวค่ะ
นี
อร่อยอร่อย่นะคะเพิ่งต้มมาเพิ่งต้มน้ำนะคะ
แดงค่ะ
เอออุ๊ยนี่
ค่ะอร่อยอร่อยค่ะ
นี่อร่อยมากเลยเออใช่ไหมเนี่ยอ๋อ
การันตีได้ค่ะ นี่ค่ะ ของหวานตะโก
อันนี้ตะโก้เหรอคะอันนี้ซื้อของเสร็จแล้วก็มานั่งรอ
้ นั่งรอผักค่ะ
ใช่ไหม นั่งรอเดี๋ยว
เขาได้ยินเขาว่าไม่รู้ว่าใครจะไปเมืองไทยสอบยิ่งไม่แต่งไม่ไม่แต่งหน้าอยู่ด้วย
เดี๋ยวรอของกินอีกทีหนึ่ง พี่หวานคนสวย
อ๋อมันก็สวย
รูปให้พี่เจี๊ยบดูว่าเขาจะเอาอะไรมั่งสวัสดีค่ะ
อ๋อ อา สวัสดีค่ะ อืม สวยเชียวนะ มากับใครคะ?
Hvor skal du henne?
ฮัลโหล Hi
Hvor skal du PI?
น้อง
Nei, gjør ikke.
Ni så off nei som hun sitter ved siden av Rakta på fredag som
Å ja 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 ok ja.
Ja, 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 ok.
เออ ใช่ไหม เออ โทษจ้ะ
ใช่
ซื้ออะไรคะ?
โอ้นี่ชื่อกระชายค่ะ
เออ โอ๊ย ดีจังอะ
ตะไคร้
นี่
ใบชะพลู
โอ้ มีของสด ๆ ทั้งนั้นเลยอะ เอาด้วย
สะเดา
อุ๊ย มีสะเดาด้วย
นะไปทำน้ำพริกสะเดาหวานลิ้นฟ้าบ้านพี่เรียกอะไรคะ
เนาะ อ้าว ฝักไข่กา อ้าว เหรอ
นู่นไข่มดแดง
อ้าว
ไข่มดแดงค่ะนี่ไข่
อ้าว เขาใส่เขาดองมาเหรอ?
ค่ะ
ไม่ค่ะแช่น้ำ
ไม่ใช่เขาแช่น้ำมา
อ้าว
หอยดองค่ะ
โอ๊ย โอ้โฮ
เน้นๆค่ะ
ไลฟ์สดเหรอไลฟ์สดเหรอ ไม่เห็นตั้งนาน
อุ๊ย สบายดี ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะเราอะ ไม่เปลี่ยนเลยอะ
พี่มันยังไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม
พี่อะเปลี่ยน พี่อะ
ไม่ นานเนอะกี่ปีแล้ว
ดีค่ะ
สวัสดี
2 สาว
นี่
นี
เขามี่ขาย
เฮ้ย
ของนโมทองของ import มาจากเมืองไทยค่ะ
อ๋อเนี่ย ใช่ไหม โอ้โฮ นี่กระชาย
ทุกอย่าง
สายตุนค่ะสายตุน
อันนี้คะอันนี้ข่า
สายตุน
แล้ว แล้วคนข้างหลังนี่ใครอะคะชน
นี่
ชน แล้วคนข้างหลังนี่ใครอะคะ เหรอคะ
ฝรั่งนอร์เวย์
อ๋อ ฝรั่งนอร์เวย์
กว่าปีผ่านไปที่เหลือ
สิบปีอ่ะ
เพื่อนเก่ามาเล่ากันใหม่
เอามะละกอไปสักลูกหนึ่งไหมแต่มั่งคะนั่น
ค่ะ นิกกี้
ไม่ค่อยได้ยิน
สวัสดีค่ะ
ไม่ค่อยได้ยินนางบอกโทรหานางนางไม่รับจะเอาอะไรมาจนแม่จะกลับแล้ว
เออ แม่ แม่เขาแม่จะกลับแล้วว่างั้น
เสร็จแล้ว ยาย
มีคนนั่งไหมคะ
จับไปบ้านทิ้งก็ไม่ยายบรุเกะ
ไม่มีค่ะโต๊ะเก่า
เตียงจะสิตั้งไหน
อานั่งเลย
เออนั่นนี่บรุเกะ
Bare sitte og vente her, da.
อ๋อ เนี่ยโต๊ะพี่อะแหละ นั่งไปเถอะ ไม่เอาแล้ว อ๋อ นี่ อันนี้แฟนเธอเหรอ
จ้ะ
ถ่ายได้ใช่ไหม?
ได้
เฮ้ย น่ารักเชียว อันนี้แฟนน้องนิกกี้นะคะ
อะไรนะ มาคนเยอะมาก
ได้อะไรมั่งชลทิพย์
ชลทิพย์ได้ชานมเย็น
โอ้
มาตอนนี้เลยมีแต่คนนั่งสดทั้งนั้น
เอลิสเปเซียน
เนี่ยฝักลิ้นฟ้า
เราคุยกัน
เอาไปแกงใส่กะทิ
อ้าว แกงเหรอ บ้านเราเขาจะผัด เขาจะผัดแล้วก็จิ้มน้ำพริกกินน่ะ
ไม่บ้านหนูอะคนพิษณุโลกอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ค่ะ คนพิษณุโลกเอาไปเผา
สวัสดีค่ะ
แล้วก
อ๋อ
็ แล้วก็หั่นบางๆใส่หมูสามชั้นแล้วแกงใส่กะทิ
อ้าว
เสียงก่อน
นิกกี้มาถ่ายรูปกับ
เสียงก่อนถ่ายค่ะได้สด
นิกกี้พาใครมา
พี่หยอดพี่ยังไม่ถ่ายหรอกหน้าสด
เออหน้าสด หนูหน้าสดไม่เป็นไร
ใช่ไหม
ปกติ
มะละกอโลละร้อยโครนเองนะพี่
ชลทิศได้อะไรไปบ้างอะคะ
หนูซื้อชานมเย็น ชาดำเย็นไอ้ชามะนาว
อ๋อ
หนึ่งเดียว หนูเห็นแถวแล้วหนูท้อเลยพี่จะจ่ายเงินนะ
นี่ไงไอ้เพนไอ้เพนเขาไปจ่ายมาแล้ว
Får vi lov? Hvor, hvordan får
คนเยอะ กลับจะได้ใกล้อุ่นถึงจะร้อนๆจะไปกินที่บ้าน
ซื้อเอากลับบ้านใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
เราจะกินที่นี่ไหม
Jeg spør dem.
เราจะกินที่นี่ปะล่ะ
Sin pappa er jo der.
คนสวยซื้ออะไรกันคะ โอ้โห เห็นไหมผักไทย ลูกชิ้นระเบิด มะม่วง
เมื่อเช้าเลยกดผิดเบอร์
ใช่ไหม เจอไหมลูกผ้าพันคออ่ะ เสียดาย เสียดายราคา
เลยสิบกว่าปีแล้วมั้งเนาะ
ไม่รู้มันร่วมกับแท็กซี่หรือเปล่าถามแท็กซี่อยู่ แท็กซี่มันยังไม่ตื่น
เสียดาย แต่เขาบอกไปตามตามร้านที่เราไปเที่ยวได้นะคะ
แท็กซี่เป็นเพื่อนพี่
อ๋อ ค่ะ
อ๋อปลาหมึก
หนึ่งกิโลประมาณ โลละสองร้อยห้าสิบ
แต่ว่า ประมาณแปดร้อย
ครึ่งกิโลแปดร้อยบาท ถ้าคิดเป็นเงินไทย
เออแปดร้อยบาท
อย่างมะละกอ
มะละกอโลละร้อยก็โลละสามร้อยห้าสิบสามร้อยถึงสี่ร้อยอะสวัสดีจ้าน้องข้าวฟ่างอันนี้น้องข้าว
ขีดละร้อยลดราคา ให้น้องรับ
ข้าวฟ่างขับรถมาเหรอคะใครขับมาคะอ๋อนิกกี้ขับมา
ไม่หวาน
อ๋อยิ้ม